ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาและก็ลุงข้างบ้านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่ทัพเหมือนเคยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายอะไรล่ะ ยังไม่ไปโรยเกลือขอโรยเกลือรอบหนึ่งโอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูกิจกรรมใหม่นะครับตกปลาครับผมตกปลาครับนี่เลยตกปลาครับผม ก็เมื่อกี้นี้ผมก็ จัดไปแล้ว ด่านหนึ่งคือผมผ่านไปแล้ว นี่คือด่านหนึ่งครับผม ก็ของที่ได้ก็มีเกลือเป็น1อันครับผมที่ผมได้เกลือไป1อัน ก็คือเราไม่ต้องตกหมดก็ได้ครับ ตกตามจำนวนนะ น่าจะตกตามจำนวนนี้ก็น่าจะได้ครับ29เพชรอันนี้ไม่พอแล้ว โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะถัดไปเลยดีกว่านะ ถัดไปแต่ว่า เพชรไม่พอ แต่ถ้าอันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะ โอเคครับ อันนี้ก็กี่ร้อยเพชรวะเนี่ย น่า GM น่าจะมีเพชรมาบอกด้วยนะครับ แล้วถ้าใครที่แบบ เพชรไม่พอนี่เลย แนะนำอันนี้เลยครับ เมื่อกี้นี้ผมก็ใช้ไปแล้วอันนึง ใช้ฟรีไปอันนึงครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ใช้อันท้าย เพราะถ้าเราใช้อันท้ายเนี่ยมันจะโคตรคุ้มเลยครับ เพราะว่าเราเติม1ครั้งเนี่ย เราก็จะได้อันนี้1ครั้ง1อันนะครับ โอเคนะ เพราะงั้นเนี่ยเติม1ครั้งเท่าไหร่ก็ได้รับ1เข็ดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะใช้อันท้ายนะ เพราะว่าถ้าเราเติมน้อยเราได้ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าเบ็ดฟรีอ่ะเบ็ดฟรีอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปจัดอันท้าย โอเคครับ มาครับ แต่ถ้าเพชรเราไม่พอเราก็ต้องเติมนะ แต่อันนี้คือเพชรเราไม่พอไง ประเด็นคือเพชรเราไม่พอ แต่ดีนะที่ GM เขาแบบแจกเพชรมานะ รับก่อน รับก่อน รับก่อนครับ ยังรวยอะครับ โอ้โหไม่ อันนี้อีกกี่ร้อยเพชร รับทั้งหมดได้ไหม โอ้โห 1,000 เพชรครับ 1,000 เพชรครับผม เอาเรื่องนะครับ 1,000 เพชรครับ บัตรอีกกี่ใบนะ ยังรวยเลยครับ 1,000 เพชรครับ รวมแล้วก็เป็น 1,400 เพชรครับผม โอ้โห จัดไปครับผม ตกปลาครับผม วันนี้เราจะมาตกปลากันนะครับ ตกปลาชิวๆครับผม จะชิวไม่ชิวเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าชิวจริงๆไหม ก็คือ มันจะมีเกลืออยู่1อัน ใน5อันนี้มันจะมีเกลืออยู่1อัน ก็คือตกมาแล้วก็คือไม่ได้อะไรเลย จริงๆครับ มันจะมีอันนึงอ่ะตกมาแล้วคือไม่ได้อะไรเลย เพราะงั้นเราห้ามโดนเกลือ แต่มันก็โอกาสน้อยใช่ไหม ที่มันจะแบบไม่โดนเกลือ แต่มันก็1อันที่เป็นเกลือ แล้วก็อีก4อันที่ไม่ใช่เกลือ นะ ผมชอบอันกลางครับผม อันกลางคืออันที่ดี โอ้99เพชร 99เพชร 5อัน ไม่ 5 4อันก็โอเค 400เพชร พอได้อยู่นะครับ 99เพชรครับ อันกลางครับผม ขออย่าเกลือครับผม อะไรก็ได้ แต่ไม่ใช่เกลือ โอเค ไม่เกลืออันนี้ถือว่าไม่เกลือนะครับ ถ้าเกลือคือเราจะไม่ได้อะไรเลย คือถ้ามันเป็นเกลือเราจะไม่ได้อะไรเลย มันจะไม่ใช่เกลือหรอกครับ แต่มันจะเป็นรูปไอ้มาน้ำทองอ่ะ เนี่ย ก็คือเราไม่ได้อะไรเลย โอเคครับ อันแรกมันคือมันย้อนกลับนะ มันต้องถัดไปนะครับ ถึงจะไปได้ โอเคครับ ถัดไปเลยดีกว่า ถัดไปยังไม่ได้ ก็จัดต่อครับผม ขอไม่เกลือ ไม่เอาเกลือ โอเค ยังดีนะครับ 99 อันนี้ใบละเท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้มัน diamond ใบละเท่าไหร่ เข้าดู diamond ก่อน โอ้โห diamond ก็ เฮ้ย ถือว่าก็ได้นะ เพราะว่า diamond นี่มัน 99 เพชรใช่ไหม 99 เพชร แต่ว่าเราได้อันนี้ 2 ใบเลยนะ ถือว่าคุ้มนะ ตามหลักนี่ก็ 120 นะครับ 120 2 ใบ 120 โอเคครับ ก็ถือว่าคุ้มไม่เกลือนะ ไม่เกลือ โอเคครับ เหลืออีก สองอันที่เราต้องเอาให้ได้ แล้วก็ห้ามเกลือ ถ้าเราได้เกลือ เราก็จะ ฟรีครับผม 99 เพชรก็คือจะฟรีเลย โอเคครับ นะ เอาอะไรดี หรือว่ามาน้ำทำให้ไปด่านอื่นได้วะ เรามี ป้าไม่ใช่ เอ้า ปลาดาว ปลาด่านหนึ่ง ปลาด่านหนึ่งคืออะไรวะ ปลาด่านหนึ่ง เนี่ยเห็นปะผมได้มาน้ำทอง มาน้ำทองคือเลื่อนด่านเนาะ มาดิ มันต้องมีเกลือดิ คือมันต้องมีเกลือนะครับ เมื่อกี้นี้เราได้อะไร ไหนถ้าเราได้มาน้ำอะ มาน้ำมันข้ามได้ปะ โอเค เรียบร้อยครับผม อะไรอ่ะ อ๋อ คือเราต้องได้มาน้ำ อันนี้ก็คือ อันท้ายคือมาน้ำแน่นอนครับผม โอ้ มาน้ำครับ ก็คือ อ๋อ ได้ปลา ได้ปลา อ๋อ แปลว่าเราก็ต้องให้มันได้ คือ โอ้ งั้นผมดวงดีขนาดไหนอะ คิดดูดิ ผมคิดว่ามันได้เกลือนะครับ แต่ที่ไหนได้มันคือ ถ้าเราได้มาน้ำก็คือเราได้ด่านถัดไปเลย ก็เหมือนกับอันนี้เราได้ปลาก็คือได้ด่านถัดไปเลย ก็คือถ้าเราได้ปลาก็คือเราจะไม่ได้ของแต่เราก็จะข้ามไปด่านถัดไปได้เลย โอ้ อย่างนี้นี่เอง บื้อตั้งนานครับผม ไอเราก็แบบ นะ บื้อตั้งนาน โอเคครับ ไม่เป็นไร ก็ อันนี้ก็ขอให้มันได้ปลาเลยแล้วกันนะ โอเคครับ ข้ามไป ข้ามไป มาครับ ขอให้มันได้ปลาเลยแล้วกัน แต่ถ้ามันได้ปลาเราก็ไม่ได้ของอะ แต่อันนี้ก็ไม่ค่อยอยากได้อยู่แล้ว เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห 199 เพชร โอเคครับ มาครับ ปลาอยู่ไหนครับ ไหน ไหน ปลาตอดยัง ยังไม่ตอดเหรอ อันกลาง ไม่เอา เมื่อกี้นี้ปลาอยู่อันนี้ ปลาอยู่อันนี้ โอเคครับ เท่าที่หลักการที่ผมคำนวณไว้เนี่ย น่าจะอยู่อันกลางครับผม นะ เพราะว่าอันกลางเนี่ย เป็นอันที่ปลาน่าจะไม่อยู่ แต่ผมคิดว่ามันอยู่ โอเคครับ ปลาครับผม ปลามา ปลามาครับ ปลา โอเคครับ ปลาครับผม ปลาหลามด้วยครับหมายถึงลายครับผมหมายถึงลายอะลายปลาหลามครับผม นะหมายถึงลายนะลาย โอ้โหยอดจริงเลย โอเคครับ ผมเพชรใกล้หมดแล้วครับเมื่อกี้นี้199ใช่ไหมถ้าผมคืออีก2รอบ2รอบถ้าผมไม่ได้เนี่ยคือเพชรผมก็จะหมดนะครับ และ ก็คือโอกาสที่ผมจะได้ไปต่อเนี่ยก็มีแน่นอนครับผม นะ โอเคครับเพชรพออยู่ครับเพชรพออยู่จัดเลยครับ ปลาผมปลา อันแรกมันจะเป็นปลาไหมวะ เนี่ยมันชอบมีความลังเลที่ว่ามันจะเป็นปลาหรือไม่ถ้ามันไม่เป็นปลาเราก็จัดอันนี้เลยครับ ปลาผมปลาแน่นอนปลามาปลาครับผมปลา ปลาบีชัดชัดชัด เป็นปลา baby shark นะครับ นะเป็นปลา baby shark โอ้ท่าน โอ้ย โอ้โหเพชรเราไม่พอนะครับคือถ้ารอบนี้เราไม่ได้มาเนี่ยบอกเลยว่า เพชรเราไม่พอแล้วนะครับ ก็ขอเป็นปลาได้ไหมครับปลาครับผม แต่อันแรกอีกแล้วเหรอ ก็คือปลาอันแรกปลาอันแรกแล้วก็ปลาอันแรกอีกเนี่ยนะ มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ที่ว่ามันจะเป็นปลาเชื่อผมดิหรือว่ามันล็อกไว้วะแต่ว่าอันแรกก็ไม่ได้ล็อกนะก็คือเนี่ยแบบอันเนี้ย เนี่ยแบบอันเนี้ยอันแรกเลยครับผมได้ปลาเลยอะแต่ว่าเป็นปลาน้ำปลาน้ำปลาน้ำมีแต่ม้าน้ำไม่มีคำว่าปลาน้ำนะผมได้ม้าน้ำเลยนะ โอเคครับขออันล่างแล้วกันเพราะว่ามันไม่น่าจะอยู่อันบนปลาน่าจะว่ายมาข้างล่างละปลาผมปลาเถอะปลา ฉลามครับผมไงไอหลามมาเป็นไงพอไอหลามมาผมได้ถัดไปแต่ว่าผมก็จะไม่ได้มาน้อยๆถ้าผมอยากได้มาน้อยๆผมก็ต้องจัดอันนี้อีกอะ เฮ้ยแต่ว่าคือเราก็กลับมาจัดได้เรื่อยๆนะถ้าแบบเราอยากได้อะไรเราก็กลับมาจัดได้เรื่อยๆนะครับก็คือตอนนี้เราก็มาอันท้ายแล้วครับผมอันท้ายเราจะใช้ เป็นเติมอันนี้เอานะโอเคนะก็เดี๋ยว จัดเลย เฮ้ยอันท้ายมันเท่าไหร่วะเนี่ย เอา diamond ไม่พอ โอเคก็ไม่พออยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะเติมใช้อันนี้เติมเอานะ โอเคครับ คลิปเราเร็วๆอยู่แล้ว เติมเลยครับผมเอาแค่นี้พอ เรียบร้อย ชาร์จให้ล่ะ โอเคครับ ชำระเงินเข้า diamond คุณเรียบร้อยแล้ว ก็เรียบร้อยครับผม ชำระเงินเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรา ขอ จดอันนี้ก่อนเราต้องจดโค้ดก่อนครับ จดโค้ดใช่ไหมให้เราเติมอีกได้ไหมแล้วก็กดเติมอีก กดเติมอีกได้ กดเติมอีกครับผม กดเติมอีก เติมอีกไปเลย เราก็จะได้อีก ใช่ไหมเราจะเอาท่าด้วยไหมล่ะท่า ก็คือตอนนี้เรามีของอะไรใช่ไหมเดี๋ยวผมก็เติมอีกครั้งหนึ่ง มันจะได้เยอะๆหน่อย โอเคครับเติมอีกครั้งหนึ่ง เติมอีก โอเค จัดไปครับผม จัดไป โอเคครับเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วก็ ประมาณนี้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวแล้วก็เราก็จะไปกรอกโค้ดนะครับ กรอกโค้ดไหนวะเนี่ย โอเคครับนี่นะนี่ไงได้เลยนี่ไง นี่ไงได้เลยครับผมได้แล้วครับ ไม่ต้องกรอกอะไรแล้วครับเราเคยเติมไปรอบหนึ่งครับ ก็ โอ้ยเหลือๆครับผมเหลือๆครับผม เราก็จะใช้ฟรีๆเลยครับผม นี่ครับผมใช้หรือไม่ เป็นไงเราไม่ต้องใช้ไอ้399เพชรแล้วครับเราใช้แค่ ก็คือเพชรที่เราได้เนี่ยเราก็เอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้เพชรที่เราเติมเราเอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้เนี่ย AP ก็ดีอย่างเงี้ยแหละครับก็ดีนะที่เอา AP เข้ามานะครับก็โอเคครับจัดไปครับผม เราก็ใช้ของฟรีไปเลยครับนี่เรามีฟรีอยู่3อันก็พอดีครับได้ท่าทางได้กระทะแล้วก็ได้อันนี้แน่นอนครับยังไงก็แน่นอนเพราะมันไม่มีด่านถัดไปแล้วแล้วก็อีกด่านหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้นี้อันนี้น่าจะเป็นหมา เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอาหมาเพราะว่าหมามันถูก โอเคครับจัดไปครับผม อะไรเอ่ยอะไรก็ได้ครับอะไรก็ได้ครับจังหวะนี้อะไรก็ได้ครับได้แน่นอนครับ ไงปอแปะปอแปะนึกว่าพลังปล่อยพลังขึ้นเต่า นึกว่าปล่อยพลังขึ้นเต่าปอแปะปอแปะ โอเคครับกระทะครับผมอ๋อก็อยู่แล้วอะครับ บัตรฟรีอะครับ จำนวน diamond ไม่พอบ้าไอ้บ้า ทำไมเป็น diamond ไม่พออะ แล้วอันเนี้ยแล้วอันเนี้ยแล้วมันไปใช้อันนั้นน่ะ เอาจำนวน diamond ไม่พอเฉย เอาจบจัด เอาแล้วอันเนี้ยอันนี้คือไม่ให้ใช้เหรอ หรือว่าด่านละครั้งผมว่าด่านละครั้งว่ะ ผมว่ามันไม่ใช่ละผมว่ามันน่าจะได้คือด่านละ1ครั้งนะครับ <laughs> ยังจบเลยผมผมก็คิดว่ามันได้เรื่อยๆนะก็คือแบบด่านหนึ่งเราใช้ได้เรื่อยๆที่ไหนได้คือด่านหนึ่งใช้เบ็ดฟรีได้1ครั้งครับผม แล้วเดี๋ยวเรากลับไปเอาหมาก็ได้บัตรหมาก็ใช้ฟรีครับนี่ โอเค ก็ด่านหนึ่งใช้ บัตรฟรีได้1ครั้ง โอ้โหและไอชุดเทพด้วยนะและก็คือแบบชุดเทพด้วย เท่าไหร่อ่ะ พอไหมล่ะ399ไม่พอด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาเอาแล้วก็อันนี้ก็คืออันเราเหลืออันนึงฟรีๆอยู่แล้วนะ ก็จัดอันล่างเลยก็แล้วกัน เพราะว่ามันเอาทำไมไปใช้อันนั้นน่ะ หล่นจัด ก็มันเหลืออันนึงไม่ใช่เหรออ๋อเราใช้ไปแล้วอันล่างคืออันล่างผมใช้ไปแล้วนะครับน่าจะมาเก็บมาใช้อันกลางเนาะ อ๋อ คือ มันกำหนดมาให้แล้วครับคือมันกำหนดมาให้แล้วว่าให้ใช้เนี่ยด่านละ1อันนะครับ ด่านละ1อันนะครับเห็นไหม มันมีมา4อันใช่ไหมก็คือด่านละ1อันจะใช้ได้ด่านละ1อัน นี่นะด่านละ1อันอันนี้ก็1อันอันนี้ก็1อันอันนี้ก็1อันนะครับ โอเคนะ ลืมเพชรพี่น่าจะพออยู่พี่น่าจะมีเพชรตรงไอ้นี่อยู่ ไอ้นี่ โอ้โหเฮ้ยพอปะ อะไรอ่ะ ได้กี่เพชรอ่ะ กี่เพชรเองอ่ะ <laughs> มันได้แค่นี้เองอ่ะ โอเคครับไม่เป็นไรนะเพชรเราไม่พอนะก็เราก็ได้กระทะมาเท่ๆนะครับน่าจะถือในล็อบบี้ได้ด้วยนะก็เป็นกระทะแรกนะครับ ที่ถือในล็อบบี้ได้นะใช่ไหมเพราะว่ากระทะทองเนี่ยก็ยังในล็อบบี้ไม่ได้เลยครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผมได้กระทะมาชุดเราไม่เอาอยู่แล้วชุดมันแบบ อันนี้อยู่แล้วนะอ้าวกระทะอยู่ไหนเนี่ย ต้องออกเข้าเกมใหม่วะเนี่ย ต้องออกเข้าเกมใหม่อ่ะโอเคครับรีเกมรอบหนึ่งครับผม รีเกมรอบหนึ่งครับ โอเคครับรีเกมรอบหนึ่ง เรียบร้อย เข้าแน่นอนของอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนี่ไงมาแล้ว เดี๋ยวเราจะรับให้หมดเลยแล้วกัน นะ นะจ๊ะนะ โอเครับทั้งหมด ป้าบ โอ้โหสุดยอดไปเลยอะไรเอ่ยได้หมาน้อยผม หมาน้อย บอกเลยว่า เองเป็น skin ใช่ไหมพี่ยังไม่มีตัวละครเองเลย โอเคโอ้โหกระทะโคตรแจ่มอะครับน้องๆใครที่ยังไม่มีเนี่ยรีบไปจัดนะครับบอกเลยโอ้ได้ท่าด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนท่ากันด้วยนะแล้วก็กดใช้ให้หมดไม่เอา airbot มีท่าทางไหมไม่น่าจะมีไม่เอา airbot แล้วกันเอ้ยได้อะไรอีกอะ โอ้โหระเบิดมันก็มีแล้วนะ กระเป๋าด้วยนะครับ ได้ทุกอย่างเลยครับโอ้โหได้อันนี้ด้วยนะ โอเคครับก็เดี๋ยวขอไปดูของก่อนนะครับได้คู่หูแล้วก็แบบ เนี่ยกินยังไม่มีเลยครับคู่หูทำอะไรได้เนี่ย โอ้กินเห็ดนี่หว่าโอเคครับไปเราไปดู อะไรกันของกันดีกว่าของเข่ากันดีกว่า โอเคอันนั้นเหมือนกันจะมีแล้ว อันนี้ก็อยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างล่างปะ อ๋อนี่ไงเฮ้ยเท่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 ใช้เลยครับนี่เดี๋ยวเอาไปขี่บนน้ำอ่ะไปขี่บนน้ำนี่ผมว่าน่าจะเท่นะเท่น่าดูเลยนะครับก็มีกระทะครับผมนี่ครับผมเอาถือดิถือเลยครับจังหวะนี้ถือเลยเป็นกระทะแรกครับที่ถือได้เพราะว่ากระทะอื่นเนี่ยถือไม่ได้ครับผม <laughs> กระทะอื่นนี่เอาไว้บังตูดครับผม กระทะอื่นถือไม่ได้โอเคครับเราได้มาเราก็ต้องใช้นะครับระเบิดก็เยอะเหลือเกินนะระเบิดก็เยอะเหลือเกินโอเคครับนี่ได้กระทะมาถือกระทะครับผมโคตรเท่เลยครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมถือปืนแล้วครับถือกระทะไว้ครับ ถือกระทะครับผม โอเคครับก็อันเป็นว่าเราก็ มีกระทะอยู่ในครอบครองครับผมโอ้โห และคือเป็น กระทะที่มีแบบเอฟเฟกต์นะเพราะว่ากระทะอื่นเนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์ก็คือจะเป็นลายทื่อๆนะครับแต่อันนี้ก็คือจะมีเอฟเฟกต์นะครับเป็นออร่าแล้วก็ฟอง สบู่อะไรเนี่ย นะก็เท่ดีนะครับสำหรับอันนี้นะใครอยากได้ก็ เข้าไปจัดเอานะครับ สำหรับผมเนี่ยก็เพชรหมดแล้วครับผมถ้าผมมีเพชรพออีกก็เดี๋ยวจะเข้าไปเอาชุดครับผมเพราะว่าผมก็ขาดชุดอยู่ก็คือเติมอีกแค่100 100เพชรนี่ผมก็ได้ละได้ชุดแล้ว นะ อีกแค่100เพชรผมก็ได้ชุดแล้ว และอันท้ายคือผมโอเคอันท้ายยังไม่จัดดีกว่าเดี๋ยวไปเติมอีก100เพชร100กว่าเพชรเราก็ได้ชุดผู้ชายนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผมกับ กิจกรรมนี้ที่หมดไป ราวๆแล้วก็ กี่พันเพชรวะ ก็ไม่เท่าไหร่ครับก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับก็ใครอยากได้ก็เข้าไป จัดดูนะครับผมนะก็โอเคครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะโอเคนะ